กล่าวทักทายสวัสดี เอฟ ซี ทางหน้าช่อง TikTok หนึ่งคู่ตัวเน้นด้วยละกันนะครับ วันนี้เองเนี่ยก็ไปลุยที่สุขุบอลนะครับเอ่อเป็นบอลกระชับมิตรสโมสรเนาะระหว่างอัลนาเซอร์นะครับตัวตึงนะครับจากเอ่อซาอุเนาะวันนี้เจอด้านตูลูสนะครับคือคู่นี้เองเนี่ยต้องบอกว่า ทีมของพี่โดนะครับอย่างอัลนาเซอร์เองเนี่ยก็เพิ่งเสริมตัวหลักมานะครับอย่างเจาฟิลิกเองเนี่ยที่เอ่อเพิ่งซ้อมมาด้วยนะครับคือวันนี้เองเนี่ยในเรื่องโจทย์หรือว่าตลาดทรัพย์เปิดมาเนี่ย อัลนาเซอร์เปิดมานะปอปาตากลมนะครับในการเจอด้านตูลูสเองเนี่ยผมมองว่าด้วยที่ตลาดทรัพย์ในการเปิดขึ้นมาเนี่ยต้องเข้าใจด้วยว่า ทีม ดังจาก ซาอุอย่างอัลนาเซอร์เองเนี่ย พวกเขาเนี่ย มีขุมกำลังและผู้เล่นเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมมากๆครับไม่ว่าจะเป็นคริสเตียโนโรนัลโดนะครับมิโตวิชเองเนี่ยนะครับแล้วก็จะเป็นอย่างเจ้าฟิลิกเนาะที่ได้มาล่าสุดเองเนี่ยนะครับเนี่ยผมมองว่ากระแสแบบนี้เองเนี่ยก็น่าวัดใจเหลือเกินนะครับว่าทีมมิโดวันนี้จะคว้าชัยได้ในการเจอตูลูสนะครับตูลูสเองเนี่ยก็ไม่ใช่ทีมใหญ่ขนาดนั้นนะครับนะวันนี้ถ้าเชียร์เองเนี่ย อัลนาเซอร์ว่ะพี่โดจัดให้แน่นอนครับมองที่อัลนาเซอร์นะครับตัวตึงจากซาอุได้เลยครับ